โอเคเนาะทุกคนซึ่งว่าตอนนี้ก็อยู่ที่ แคมป์ทุ่งนาบ้านเวียงน้อยเนาะ นี่ก็สิเป็นการดังไฟเนาะพี่น้อง ดังไฟเกมจี่หัวควายเนาะทุกคน โอ้มื้อนี้เขา เขาฆ่าตัวนึงบ่ควายนะ
อืมควายโง่
งูก็มีบ่
โง่ชี่
โอ้งูสี่ตัวเนาะ
ควายตัวนี้
โหนี่พัดเขาเฮ้อมันนี่เลยโหนี่นะ
เอาผู้หานี่
ผู้หาบ่นี่นะ
ผู้หาผู้เต้นผู้แลน
โอ้ยังว่ายังว่าซื้อมามีแม่นเนาะ สิพาทุกคนมาเบิ่งเคอๆเนาะ โอ้ควายพี่น้องเอ้ยกำลังสิม้างเนาะ อยู่แคมป์บ้านก็สิมีทุ่งนาเนาะทุกคน เขากำลังเลิง กำลังเลิงโตยังเขียวอยู่ก็มีเนาะพี่น้อง ตอนนี้เขากำลัง จี่หัวควายเนาะทุกคน
น้องไงเลย น้องไงก็จะโดนละล่ะ จ้าเลยนะอยู่น้องอยู่น้ำลุกเลย
ตัวนึงเหรอ
ตัวนึงน้องนึง
ขับเขา ออกมาแล้วตัวนึงขอมายังมีอีกตัวนึง
โง่จะเห็นแล้วโง่ตัวนึงโง่
โอ้ ควาย ควายพวกเขาไปถูไปถูโลด
ว่าได้คืออู้โลด
เราค่อยไปค่อยไปได้ค่อยไปได้ตกได้ตกได้ ไปเรา ไปเราลุกเลยค่ะไม่ใช่เรา โอ้โห อืม เขาข้อโลกมานี่
ควายนี่เป็นเป็นควายผู้หรือควายแม่ควายนี่ ควายแม่บ่อย่าว่าควายเถิก ควายแม่คือมีเท่าบ่เลยที่ควายเนาะเบิ่งเห่ามันนี่เนาะ
บ่บ่แบบควายเขาบ่ยาว
เออ ลองดูหนึ่งดูสองนี่เนาะ ดูไม่ชื่อบ่
ว่าเลย เจ็ด
แม่น
โมงห้าหกลูก
สี่ห้าโลแล้วบ่หกห้าโลกี่ท้องเต้
เออ แสดงว่าเท่าเติบแล้วซะ ตอนนี้อั่นเขาเจ้ากำลัง จี่หัวควายเนาะทุกคน ที่ว่าเขาฆ่าในงานบุญ เพราะว่ามื้อนี้แม่นมื้อออกพรรษา อยู่ที่บ้านเวียงเนาะทุกคนมีบุญออกพรรษาเนาะ
หอม
โอเคเนาะเนาะทุกคนซึ่งว่าตอนนี้ก็ เขาเจ้าก็จี้แล้วแล้วเนาะเขาก็สิเอาไปม้างเนาะ
ครับมาท่ายกุญาตกุญาตข้าว
โอเคเนาะทุกคนซึ่งว่าตอนนี้ก็ เขาเจ้ากำลังม้างหัวควายเนาะ โอ้ม้างออกมาแล้วได้หลายเนาะ คือว่าโหมีใหญ่ไปเลย
โล
ไปใช่แล้วเพชรนะ
ยังกำลังอันนั้นเขายังบางโบมา
เออ
รูปบัญชียังไม่ได้แล้ว
โอ้ยลายเนี่ย
อยู่เฉยเดี๋ยวนี้
โอ้ยยังน้อย
เออ
เออ
นี่คือซีนสดๆเลยเนาะพี่น้อง
ไปแล้วอยู่ไปจังนั้นนะ เออไปเวเวเวเพื่อนนะ เออ เออ ฮะ
อายมาใช้ก็ ว่าเข้าเมื่อเลย
เอานำไปนี่เออ เออค่อยแล้วค่อยเถอะฮะเอาก็อีนี่ เลือกเบอร์แล้วคำอีนี่เอาเบอร์แล้วเลือกปันเดียวแล้วนะ
ยื้อไปแล้วคมแล้ว
เยอะคือพอโคมนะ
มันโค้งเพื่อโค้งมันแล้วมันนี่เออ
งานใหม่อะ
เออ แล้วเป็นโครงการยังวัด เนี่ย
ตัวตัวนั่งตัวนั่งตัวนี้ยังหลายเด้ เออบางเบอร์ยังยังแค่นี้เอาตรงนี้เนี่ย เอา ตัวยังค้างเนี่ยเนอะ ตกตกไหล หนึ่งแสนนี่เออ สองแสนสามแสนนี่
แน่อยู่
สามแสน สี่แสนห้าแสน นั่นราคาเท่านั้นเด้ห้าแสนนั่นสองล้านห้าแสน
พัน พันมันเลย โอ้ ลงก่อน
โอ้ยเอาแก้วเป็นได้
แน่อยู่เลย
เอานั้นเอาเอาชันมาเลยเออ
โอ้แน่นเลยเนาะ
เล่นมัน โย
<laughs> โอ้ทอดลงเลยบ่นี่
เออ
นั้นเนาะ
นี่เลยเนาะทุกคนเฮาควาย เฮ็ดสไนก็ได้ได้นี่เนาะ
แน่มาเลยอันนี้
จะได้ก็ไม่ได้
มีได้บ่ตัวนี้
ไพ่แล้ว
ควายเถอะผูมันเฮาไม่คม
โอ้
จะได้ก็ค่อยค่อยทึกเลยจะได้
ต้องเอาหางงามๆเนาะ
อืม ไม่ไม่จะช่วย